คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคครับผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะฮะในวิดีโอนี้นะฮะผมจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าซาสึเกะนารูโตะซาสึเกะนะครับซาสึเกะนะครับผมร่าง full ซามูไรนะครับหรือว่าร่าง full ซูซาโนะโอะนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นมันเป็นตัวละครที่คิดว่าเท่นะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นวิดีโอแรกนะที่ผมจะทำการอัปเดตลงช่องนะหลังจากที่มันปล่อยอัปเดตจริงๆมันมีพี่ของมันด้วยนะครับหรือว่าอิทาจินะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวทีละตัวกันดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับที่จะลงช่องนะครับสำหรับซาสึเกะนะครับผมก็ซาสึเกะเนี่ยมันใช้ทั้งหมดห้าตัวเลยนะครับในการ อีโว ขึ้นนะครับเป็นหกดาวนะครับก็ขอบคุณน้องด้วยนะครับที่ให้ยืมรีวิวนะครับผมสำหรับคนนี้นะฮะขอบคุณมากนะครับยืม ไอ ดี มารีวิวนะครับไม่ใช่ของผมเพราะผมบอกเลยว่าตัวผมเนี่ยเพชรแม่งโคตรน้อยนะครับนี่เพชรน้องเขาเยอะมากนะครับก็ขอบคุณที่ให้ยืมรีวิวโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับสำหรับซาสึเกะนะครับผมทุกคนเรามาดูกันครับว่าซาสึเกะตัวนี้นั้นเก่งขนาดไหนครับ base stat นะครับผม base stat จะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับผม damage อยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะอันนี้เลเวลสิบห้านะครับหกวิโจมตีหนึ่งทีนะครับผมระยะสามสิบนะครับระยะสามสิบก็ถือว่าปกตินะครับเวลาเราวางไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนั้นดูนะครับเพราะว่ามันมีหลายโหมดมากๆนะครับมันจะมีโหมดเป็นโหมดแอร์โหมด Elemental นะครับแล้วก็โหมดปกตินะครับสำหรับโหมดแอร์นะครับผมโหมดแอร์เราต้องเล่นโหมดนี้นะครับเล่นอันนี้นะครับถ้าเกิดเล่น Elemental นะครับก็คือโหมดของนี่เลยนารูโตะนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นปกติเนี่ยก็จะเป็น map อื่นๆนะครับผมอย่างเช่นผมเล่นด่านน่องไก่อ่าอย่างเช่นผมเล่นด่านน่องไก่เนี่ยก็จะเป็นโหมดแบบปกตินะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าสำหรับซาสึเกะครับผม โอเคครับผมทุกคนเรามาทำการวางตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนั้นได้ดูนะครับว่าซาสึเกะนั้น damage ประมาณเท่าไหร่นะครับผมคาดหวังอย่างเดียวคือขอให้มันตีแอร์นะครับขอให้มันเป็นตรงข้ามกับนารูโตะนะครับตีแอร์อะไรประมาณนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับผมสำหรับตัวซาสึเกะหกดาวนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะผมรบกวนนะครับเอื้อมไปกดคนละทีสองทีนะครับไม่ไม่สองทีดิคนละทีพอนะครับฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับให้ถึง สามพัน ไลค์เลยนะเยอะกว่า สามพัน ก็ได้นะครับเอาจริงๆไม่อยากขอเยอะครับขอเยอะไปก็ไม่ถึง เศร้าใจโอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทำการฟาร์มเงินสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคผมทุกคนครับผ่านไปประมาณสิบเจ็ด wave นะครับผมก็ได้ทำการวางตัวฟาร์มเงินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับในการวางนะครับผม Sasuke หกดาวนะฮะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะขอวางตัวนี้มากันหลุดไว้ก่อนนะกันนะฮะเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะผมสำหรับซาสึเกะนะฮะโอ้โห นี่ฮะอันนี้คือวงนะครับผมวงวง วง เอ อี นะฮะโอเคขอดูหน่อยสิเอาเอาวงตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่ฮะซาสึเกะ โอ้โห โคตรเท่ขอดูใหม่ดิ ก็หกวิโจมตีหนึ่งทีนะดูนี่ เกะดิเกะ อ๋อพ่นไปนะครับผมรู้สึกว่ามันจะไม่เผานะผมไปอ่านมานะครับว่ามันเผาไหมก็คือมันไม่เผานะฮะ มันไม่เผาถ้าเผามันก็มันจะโกงไปนะมันจะโกงไปจริงๆเอาจริงๆถ้าเกะเผานี่บอกเลยว่าตัวมันจะ โอ พี กว่านารูโตะแบบสุดๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับทุกคนก็โอเคเดี๋ยวเรามาอัพเลยดีกว่านะครับสำหรับซาสึเกะนะครับก็ซาสึเกะนะครับผมร่างนี้นะฮะอัพเริ่มต้นนะครับใช้เงินแปดร้อยนะครับระยะเพิ่มห้านะครับ damage เพิ่ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะโอเคเรามาอัพเลยโบะ โอเคเฮ้ยระยะเริ่มกว้างขึ้นผมไม่ได้ใส่ orb มาด้วยนะฮะ นี่ฮะโอ้โห เอาว่ะผมตื่นเต้นว่ะทุกคนเพราะว่าผมคาดหวังกับตัวนี้อยู่เหมือนกันนะว่ามันจะเก่งกว่านารูโตะเออเก่งอาจจะเก่งกว่า หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเค เรามาอัพครับก็ หนึ่งพัน นะฮะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับระยะเพิ่มห้า damage เพิ่ม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ โอ้ยระยะเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆก็ถามว่าเป็นตัวต้นเกมได้ไหมถ้าถ้าเล่นเนื้อเรื่องนะก็น่าจะพอได้อยู่ละมั้งนะครับเงิน หนึ่งพัน กว่าเนี่ยน่าจะพอหาได้นะครับเพราะว่าบูม่าเนี่ยมันอัพประมาณถึงเวลขั้นห้าเนี่ยมันก็ให้เงินเริ่มเยอะแล้วนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่โอเค ก็ถ้าไม่เปลี่ยนนะครับโอ้อัพดูดิโอ้โหอัพเยอะมากครับ เรามาดูกันว่าจะอัพเยอะกว่านารูโตะหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะพอๆกันนะฮะ ก็ใช้เงิน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะครับระยะเพิ่มหกนะครับ damage เพิ่ม หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับเปลี่ยนท่านะครับผม Purple Samurai Full เอาดิ อุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โคตรเท่ เฮ้ยเท่ไป โอ้เท่มากครับ โมเดลเดิมมั้งอันนี้อาจจะโมเดลเดิมโมเดลเดิมก็ได้ โอ้ตีตีเร็วมากครับหกวิตีทีหนึ่ง เอ วี ก็โอเคเลย โอ้นี่ฮะอันนี้คือเอฟเฟกต์นะครับผม การโจมตีของซาสึเกะ อ่าซาสึเกะผมขอดูขอดูตรงนี้หน่อยดิ มันทำท่าไงมันเหมือนมันจะแปลงไปเลยเนาะ ลงมาดิ โอ้ยเท่อะยืนแม่งเหมือนนารูโตะเลยอะเออก็ถ้าอัพขึ้นอีกขั้นนะครับก็ใช้เงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ damage เพิ่ม หนึ่งพันเก้าร้อย ระยะเพิ่มสอง อ่าโอ้โห รู้สึกแหลกๆยังไงไม่รู้วะไม่รู้เหมือนกันมันรู้สึกมันแหลกๆโอเคอัพขั้นต่อไปใช้เงิน แปดหมื่น ครับทุกคน แปดหมื่น นะฮะ damage เพิ่ม ห้าหมื่นหนึ่งพัน ระยะเพิ่มสิบเอ็ดนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนทื่อเปลี่ยนทื่อเปลี่ยนท่าสิเออเปลี่ยนท่าซามูไรนะครับผมเป็น Lightning Strike นะฮะกดไปเลยแปดสิบ แปดหมื่น เออไม่ใช่แปดสิบ แปดหมื่น ก็ โอ้โห เป็นพันปักษาใช่ไหมพันปักษาแบบอันนี้ผมอันนี้ผมไม่เคยดูนะขออภัยด้วย โอ้โหโหแหลกค่อนข้างแหลกทุกคนเอาจริงๆนะ โอ้โหมันแบบตัวมันยังไม่หายไปเลยอ่ะอุ้ยแต่เอฟเฟกต์สวยจริงทุกคนสวยมาก ตัวเอฟเฟกต์มันค่อยๆ fade อ่ะมันค่อยๆแบบแตกสลายไปอ่ะ เช็ดเค โคตรสวยโอเคเรารีบอัพดีกว่ามันก่อนที่มันจะ lag ไปกว่านี้ใช้เงินขั้นต่อไปใช้เงิน เก้าหมื่น เลยนะ เก้าหมื่น ระยะเพิ่มยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ damage นะครับเอ้ยตอนนี้ตีแอร์แล้วนี่ว่า เอ้ยมันตีแอร์ตั้งแต่ตอนไหนวะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับโอเคเพราะว่าตีแอร์ตั้งแต่ขั้นนี้นะครับ โอเคโอเค ตีแอร์ตั้งแต่ขั้นนี้นะครับทุกคนอัพประมาณกี่ขั้นวะอัพประอัพประมาณห้าขั้นนะครับ นี่ฮะห้าขั้นตีแอร์แล้วนะครับโอ้ดีว่ะตีแอร์โอเค ผม mission complete แล้วครับผม ผมคิดอยู่ว่าซาสึเกะมันต้องตีแอร์นะครับเพราะว่าถ้าไม่ตีแอร์เนี่ยมันจะไม่เหมือนนารูโตะมันจะแบบเขาเรียกอะไรนารูโตะมันมัน damage แรงจริงครับแต่ไม่ตีแอร์แต่ขออันนี้คือ damage พอใช้ได้แต่ตีแอร์ขอขอแบบนี้ได้ไหมโอเคไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ damage อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับก็อัพ เก้าหมื่น นะครับ damage เพิ่มอีก ห้าหมื่นหกพัน นะครับ อันนี้คือเวลสิบห้านะครับทุกคนย้ำนะครับนี่คือเวลสิบห้านะครับเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนี่ใครมีฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า อัพตัน damage เท่าไหร่อ่า ก็ถ้าเหมือนเดิม เดี๋ยวเราอัพเลย อัพขึ้นไปนะครับใช้เงิน เก้าหมื่น เหมือนเดิมครับ damage เพิ่ม หกหมื่นแปดพัน ระยะเพิ่มสิบสี่ damage ต่อโอ้โห ระยะเริ่มแบบกว้างมากมากแล้วฮะ นี่อัพยัง โอ้อีกประมาณ สามสี่ ขั้นนะครับทุกคน นะครับใช้เงิน เก้าหมื่นสามพัน ครับ ใช้เงิน เก้าหมื่นสามพัน รู้สึกนะรู้สึกเหมือนว่าซาสึเกะจะอัพเงินเยอะกว่านะ เออรู้สึกเหมือนจะเป็นแบบนั้นปะ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดูก่อน อ่ะใช้เงิน เก้าหมื่นสามพัน อัพเลย damage เพิ่ม เก้าหมื่นหนึ่งพัน ระยะเพิ่ม ยี่สิบเอ็ด ไงบ้าง โอเคก็เป็นท่าเดิมเนาะ ก็เหมือนจะเหมือนเดิมเนาะ อัพอีกสามขั้นเนาะโอเค เอาไปครับผม เก้าหมื่นหกพัน ครับ damage เพิ่ม เก้าหมื่นหนึ่งพัน ระยะเพิ่ม สิบเอ็ด โหแล้วก็ใช้เงิน หนึ่งแสนนะครับ damage เพิ่ม หนึ่งแสนนะ หนึ่งแสนสองพัน นะครับแล้วก็ระยะเพิ่ม ยี่สิบสอง แล้วก็ใช้เงิน หกแสนนะครับ damage เพิ่ม ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะฮะระยะเพิ่ม สิบเอ็ด นะฮะ ตอนนี้ฮะโอ้โหไม่ตีโคตรไกล แล้วตี โอ้ my god ทุกคนผมว่าตัวนี้ผมผมรบกวนทุกคนอีกทีนะอันเนี้ยคือผมคิดว่ามันใช้เงินประมาณ ประมาณล้าน ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นใช่ไหมอันนี้ผมคิดว่าประมาณล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแต่สำหรับใครที่ดูวิดีโอนี้นะรบกวนคำนวณแบบคิดเลขอะคิดเลขโดยโดยเอามามาบวกลบครับคือผมอยากจะทำแบบนั้นนะแต่ว่า คือมันมันใช้เงินเยอะเกินไปครับทุกคนดูดิ อันเนี้ยมันมันบวกเยอะเกินไปก็ฝากรบกวนนะครับใครที่ดูวิดีโอนี้นะฮะรบกวนคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าใช้เงินอัพประมาณเท่าไหร่ทั้งหมดนะครับ ก็ถ้าคำนวณแบบกลมๆแบบที่มันคูณแบบอย่างที่คนบอกนะก็ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับผมหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับ ก็ เอ่อแล้วก็เอ่อ อะไรต่อดีรู้สึกมันต้อง buff เนาะผมอยากเห็น buff มากเลย โอเคผมลองผมลอง buff แล้วกันนะ เออร์วิน ต้องใช้นายแล้ววะ อยากเห็นมันแบบแรงขนาดไหนวะ เอาเลยเออร์วิน เอาเลย โห damage อยู่ที่ ประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนครับ ทุกคนอันนี้คือ damage หนึ่งล้านเก้าแสนถามว่า damage มันเยอะกว่านารูโตะไหมมันไม่ได้เยอะกว่านะครับมันไม่ได้เยอะกว่านะแต่ว่าตีแอร์ด้วยนะครับผมดีใจตรงนี้มากนะฮะอาจจะมา main ซาสึเกะเลยก็ว่าได้นะครับผมนะฮะ อันนี้ก็ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณ แปด แสนแปดอ่ะเดี๋ยวผมขอลองอัพผมผมขอลองวางสิเออ ตอนนี้ผมมีอยู่สองแสนนะ โหทุกคน ประมาณ ประมาณเกือบล้านปะ ไม่ถึงเนาะหรือหรือถึงวะ โอ้น่าน่าจะประมาณนั้นนะก็นั่นแหละยังไงก็ตามครับฝากรบกวนด้วยนะฮะ รบกวนบวกลบนะครับการอัพนะครับแล้วก็เอ่อไอ้นี่ด้วย damage นะครับเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเท่าไหร่นะครับฝากคอมเมนต์ด้วยและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ใช้โค้ดใหม่นะโค้ดเนี่ยมันมีโค้ดมาใหม่นะครับทุกคนมันให้เพชรด้วยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้วิดีโอนะครับผมทุกคนก็ขอบคุณนะครับน้องคนนี้ด้วยนะที่ให้ยืม ไอ ดี นะฮะนะครับคนแรกเลยนะครับที่ให้มานะครับ นี่ฮะสำหรับซาสึเกะนะฮะหกดาวใครที่คิดว่าตัวนี้เทพฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอิทาจินะครับผมก็โอเคในวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย